เนี่ย ไปขับเคลื่อน ซี เอ็น เอ็น Fox News ซี เอ็น เอ็น บี บี ซี มีสิทธิ์หมดครับ แล้วเวลานี้มันตื่นมาตื่นคนจีนโพ้นทะเลมันตื่นขึ้นมาเลยนะครับ มันสนับสนุนคนจีนโพ้นทะเลมันอยู่ประเทศที่เป็นประชาธิปไตยทั้งนั้นนะมันก็ต้องสนับสนุนฮ่องกงมันไม่มีใครมาสนับสนุนจีนเนี่ย แล้วพอทั้งโลกมันขึ้นมาสนับสนุนไอ้รัสเซียมันก็ต้องถอยไอ้รัสเซียเผลอๆมันกระซิบจีนบอกเฮ้ยไอ้เหี้ยเรื่องฮ่องกงมึงถอยมาก่อนไอ้เหี้ยได้ชิบหาย ก็โควอรอบใหม่มึงเล่นเกมมึงมึงมึงเล่นที่อะไรมึงเอาฮ่องกงมาเล่นแล้วฮ่องกงคือ มึงเถียงกูมาสิว่า ก่อนการปฏิเอ่อปฏิวัติอุตสาหกรรมเอ่อฐานเศรษฐกิจของประเทศจีนทั้งหมดมึงอาศัยฮ่องกงเป็นหลัก เป็น paradigm shift เป็นแม่แบบมึงเถียงนี่มึงก๊อปปี้เซี่ยงไฮ้ไอ้เหี้ยเซี่ยงไฮ้เนี่ยเข้าไปดูนะใครเคยไปเซี่ยงไฮ้ติดใจไม่เหมือนเลยเหมือนปารีสตะวันออกเลยเว้ย ทุกอย่างไม่เหมือนปารีสไม่อะไรมันเอาปารีสมาผสมฮ่องกงอ่ะ เซี่ยงไฮ้อ่ะ มันเอาปารีสมาผสมฮ่องกงเลยมี tunnel มีอุโมงค์ข้ามข้ามไอ้แม่น้ำเหมือนฮ่องกงทุกอย่างแล้วแม่งสวยสดงดงามตึกแม่งสูงเกือบที่สุดในโลก มึงก๊อปปี้ฮ่องกงทุกอย่างทุกทั้งระบบประเทศมึงเนี่ยการพัฒนามึงก๊อปปี้ฮ่องกงเพราะอะไรมึงเห็นอังกฤษมันพัฒนาฮ่องกงไงเกาะเล็กนิดเดียวแต่โอ้โหมันคือไข่มุก แห่งทะเลใต้ เงินแม่งสะพัดเงินผีทั้งนั้นสะพัดทั่วโลกเข้าไปจุดศูนย์กลางการเงินของโลกฮ่องกง ยังเป็นอยู่ยังเป็นอยู่เพราะมึงปล่อยฮ่องกงไปอีกห้าสิบปีแต่วันดีคืนดีบอกกูไม่เอากูจะเล่นเลยเพราะอะไรนโยบายข้างบนมันสั่งมามึงกำลังจะทำมึงกูกูจะเล่นโควอเลยตอนนี้คุณเล่นโควอซักกับแม่งเลยกูเอาแต่ฝรั่งแล้วถามจริงๆวะ ไอ้คนฮ่องกงมันจะเชื่อฝรั่งนั่นจะเชื่อจีนแต่เมื่อจีนมึงชอบชักดาบชอบเบี้ยว ขนาดอินเดียว่าเร็วๆนะนักไม่เป็นนักอินเดียมันจะไม่ชักดาบหรอ ไม่งั้นไอ้ทาท่ามันไปไกลโลกผมจะบอกเลยบริษัทรถยนต์ใหญ่ๆในประเทศไทยนี่ไอ้ทาท่ากับซีพีซื้อไปหมดเลย มึงจะเป็นโรลส์รอยนะแอสตันมาตินเออจีเออจีเออ อะไรวะ คันใหม่อ่ะ G อะไร จี เอ็ม จี เอ็ม ตัวใหม่ ของของ เอ็ม จี เอ็ม จี ของอังกฤษมันก็ซื้อไปละไอ้ทาท่าหุ้นไอ้ทาไอ้ทาท่าหุ้นไอ้ซีพีเจ้าชัวซีพีเนี่ย ซื้อแลนด์โรเวอร์ซื้อจากัว ไม่ซื้อหมดพอตัวโปรชมปอเช่ไอ้สัตว์ไม่ซื้อหมดเลยเว้ย มันกว้านซื้อหมดเลยนั่นน่ะ ไอ้ทาท่าหุ้นไอ้ซีพีไม่ซื้อบริษัทรถยนต์ใหญ่ๆในประเทศไทยทั้งหมดตั้งแต่โรลส์รอยนะ ไอ้เหลือไอ้โตโยต้าวีออสอะไรพวกนี้เหลือพวกกระจอกกระจอกของญี่ปุ่นนอกนั้นนะไอ้ที่ของยุโรปไม่ซื้อหมดเลยเกลี้ยงหมดมีใครรู้ไม่รู้ ผมผมนะ ถ้าถามส่วนตัวผมว่าฮ่องกงผมว่าไม่นานแม่งเลิก มันไม่กล้า การการมึงมึงเอาคนมาถล่มเออคนฮ่องกงซึ่ง ดี เอ็น เอ แม่งประชาธิปไตยเข้าไปใน ดี เอ็น เอ คุณทำไม่สำเร็จนะครับ ตำรวจตำรวจก็ทำไม่สำเร็จแล้วมาเป็นเกาะมันเป็นเกาะนะครับ มันอยู่โดดๆเนี่ยคุณขนอะไรไปทำมันยาก แล้วถึงตอนนั้นนะครับถ้าทั้งทั้งโลกเขา sanction คุณเนี่ยคุณปวดหัวมันไม่คุ้มเลยครับ ว่าพูดอย่างที่ผมพูดรายการเช้าแล้วกรุงเทพ กรุงเทพบ้องตื่น ไอ้ลูกพอเก่งกูฆ่าแม่แม่งเลยทั้งนั้นที่กูแม่กูสอนกูทุกอย่างพอเก่งแล้วกูฆ่าแม่งเลย <laughs> แบบเดียวเลย ท่านทั้งหลายนะ โลกปัจจุบันเนี่ยผมจากเพียง imagine เนี่ยผมเชื่อว่าอนาคตเนี่ย the world will be as one โลกทั้งใบ ให้ให้นายคนเดียวจริงๆให้นายคนเดียวจริงๆโลกทั้งใบมันมันไปไม่รอด ผมเชื่อว่า ยู เอ็น ขึ้นมาแล้วมี เอ็น จี โอ ต่อไป เอ็น จี โอ จะแข็งแรงไปเรื่อยๆจน เอ็น จี โอ เนี่ยเป็นส่วนส่วนหนึ่งที่ เป็นถ่วงดุลอำนาจของ ยู เอ็น ด้วย ผมเชื่อของผมอย่างเงี้ย เชื่อผมนะครับประเทศไทยเนี่ย มันเป็นอย่างนี้ได้ไม่นานนะครับมันเป็นไปไม่ได้ครับที่มันจะปกครองอย่างนี้โดยที่ถูกต่างประเทศบล็อกหมดแล้วสิ่งที่แปลกที่สุดคือไอ้ตลาดหลักทรัพย์ไทยแม่งก็ดีค่า currency เงินบาทไทยแม่งก็แข็ง ในความเป็นจริงมึงทำเผด็จการอย่างนี้โดนบล็อกอย่างนี้ทั้งโลกแต่ทำไมระบบฐานเศรษฐกิจที่แท้จริงของประเทศไทยยังนิ่งอยู่ยังแข็งแรงอยู่ <coughs> ผมถามประโยคนี้ เพราะมีคนอุ้มไว้ไงครับ มีคนอุ้มมาไว้ทั้งหมดเลย แล้วถามไอ้คนอุ้มเนี่ยมันอุ้มอย่างนี้นานๆมันไม่ได้ครับมันอุ้มได้ประเดี๋ยวเดียวแหละครับ มันอุ้มประเดี๋ยวเดียวเนี่ยมันก็ต้องปล่อยคลายตัวแหละครับแล้วมันอุ้มมาทำไมเพราะมันมีคนกำลังจะกลับมาครับแล้วปล่อยมันดีดกลับมาปกครองแก้ไขสถานการณ์ฟื้นคืนมาอย่างรวดเร็วเพราะฐานมันยังแข็งแรงมันเพียงแต่เปลี่ยนตัวแบบบ้านเท่านั้นเองครับ นี่เรื่องทั้งหมด นี่คือ Thailand only จริงๆฮ่องกงนี่ผมบอกได้เลยนะไม่นานผมดูแล้วไม่นาน แม่งเลิกอาจจะมีการต่อรองแบบให้ห้าสิบปีเป็นสามสิบปีก็ได้อะไรสี่สิบปีก็ว่ากันเขาก็ไปคุยเจรจากันนะ ไม่งั้นมันจะเรียก parliament parliament ก็คือมันจากภาษาภาษาฝรั่งเศสเรียก parlement parlement ก็คือพูดจากันนะ speaking talking speaking parlement parler ฝรั่งเศสเรียก parler อย่างที่มันถามว่า vous parlez anglais เอ้ย vous parlez anglais ก็คือมึงพูดภาษาอังกฤษหรือเปล่า อูอู vous parlez français กูปักเลยไต <laughs> พูดภาษาไทยเอาแล้วครับมึงจะพูดภาษาเหี้ยอะไรแต่สุดท้ายมึงก็ต้องลงท้ายด้วยการสื่อสารที่รู้เรื่องเอาวันนี้พอแค่นี้นะครับ ผมก็สองสามวันนี้ก็คงจะมีธุระ ต้องทำต้องทำนะครับวันนี้ก็ผมทำตอนเช้า แล้วก็ทำนู่นก็เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะออกไปธุระยาวเลยวันนี้ไปยาว ก็จะมีคนเชิญไปกินที่ หลอดจิม คุณไม่ต้องไปหาผมที่หลอดจิมนะ จะมีคนเชิญไปกินหลอดจิมวันนี้ตอนเที่ยง ที่โอเรนเตล คุณไปหาคุณก็หาผมไม่เจอครับเพราะว่าผมแหกตาจริงๆมันมันปลาผมแดกซกเล็กอยู่ซอยแถวเนี้ยซอยกระจอกกระจอกแถวนี้ โอเคแล้วก็ฟังคำถามคำตอบกันนะครับก่อนฟังคำถามคำตอบก็ยาวนะครับชั่วโมงนึง ก็จะคุยเรื่องญี่ปุ่นเรื่องศาสนาชินโตเรื่องศาสนาเซนเรื่องเทพเจ้าอาเมะที่สร้างชาวญี่ปุ่นเรื่องเอ่อดาบทากงะเรื่องเอ่อเอ่ออะไรอันวะเรื่องเอ่อ ซูโม่แล้วก็ตอบคำถามโอเคครับ วันนี้เนี่ยการตอบคำถามเนี่ยจะซับซ้อน แล้วก็เป็นวิทยาการมาก เออเสียเวลาผมเยอะพอสมควรก็ยินดีทำให้เพราะเราเรียนรู้ไปด้วยกัน เรื่องที่เราจะคุยวันนี้เนี่ยเนื่องจากมีคนถามถึงศาสนา เอ่อเซนเซนของญี่ปุ่น เรามาดูว่าแล้วศาสนาจริงๆเนี่ยของญี่ปุ่นเนี่ย คืออะไรคือศาสนาชินโตเนี่ย ชินโตนี่ มีมานานมากครับ เออบางบาง การบันทึกประวัติศาสตร์ของชินโตนั้นบาง บางบางอันบันทึกว่าศาสนาชินโตมีเกือบ สามพัน ปีมีก่อนพุทธศาสนา แต่ว่ามันถูกเอามาจับเข้าเป็นรูปแบบ รูปแบบของศาสนาคือเอาหลักการของชินโตเนี่ย แล้วมามาดูว่ามันมันทาบเทียบกับศาสนาอะไรมั้ง ก่อนที่ไปศาสนาชินโตเราจะจะคุยถึงเรื่อง วากิว เวลานี้เนี่ยท่านไปไหนนะทั่วประเทศไทย ท่านไปกินร้านไหนจะมีเนื้อวากิวเนื้อวากิวเนี่ยไอ้เนื้อวากิวคือเนื้ออะไรเนี่ย ญี่ปุ่นเนี่ยมีเนื้อคือวากิวเดี๋ยวก่อนว่ารู้ว่าต้องรู้ว่าวากิวคืออะไรวากิวไม่ใช่เนื้อนะ วากิวคือวัวเทพเจ้าของญี่ปุ่น เทพเจ้าองค์แรกญี่ปุ่นเชื่อกันว่าเทพเจ้าองค์แรกที่สร้างชาวญี่ปุ่นขึ้นมาชื่อว่าเทพเจ้าอาเมะ เทพเจ้าอาเมะนั้นสร้างชาวญี่ปุ่นขึ้นมาแล้วเทพเจ้าอาเมะก็กลัวคนญี่ปุ่นจะอดตายก็เลยสร้างวัวเอาวัวพันหนึ่งเอามาให้วัวตัวเนี้ยเราเรียกว่าวัววากิว วัวพันเนี้ยชื่อว่าจริงๆไม่ใช่ชื่อพันธุ์วากิวนะ คำว่าวากิวเนี่ยไปคือคำว่า เป็นวัวของเทพเจ้าแห่งเทพเจ้าคือวัวที่เทพเจ้าให้ชาวญี่ปุ่นมาไว้กินการตายนั่นแหละ นี่คือเรื่องนี้แล้วก็จากไอ้วากิวคำนี้นี่ก็คือถ้ากินเนื้อวากิวกินเนื้อที่เทพเจ้าญี่ปุ่นให้ทำให้มีมีเป็นมงคล ก็มีวัวอยู่พันหนึ่งซึ่งเขาเชื่อว่ามันเป็นพันธุ์ที่ตกทอดจากวากิวของเทพเจ้าญี่ปุ่นให้มา ก็เลย ถือว่าเนื้อวากิวเนื้อวากิวนี่มีเทคมี texture ข้างในนี่คล้ายเนื้อเออโกเบมาก <coughs> คล้ายมากคือ <coughs> จะมีมันซ่อนเร้นอยู่ข้างใน นี่คือตำนานญี่ปุ่นนะตำนานแต่เจ้าชายหงขาวเลยผมไม่เล่านะเพราะมันมันไม่เกี่ยวเล่าไปแล้ววุ่นวายไปหมด แต่นี่ศาสนาแรกของญี่ปุ่นเนี่ยซึ่งศาสนาชินโต มันแปลกดีก็ย่อมาให้เท่าที่ เอ่อย่อเข้าเข้ามาอย่างนี้ก่อนนะ ท่านทั้งหลายเคยไปญี่ปุ่นเนี่ยหรือสัญลักษณ์ญี่ปุ่นท่านจะเห็นว่ามันจะมีรูปประตูประตูไม้แช่อยู่ในน้ำเนี่ย ศาสนาชินโตมาจากอักษรจีนสองตัวคือคำว่าเชน ซึ่งเชนเนี่ยแปลว่าฌานในภาษาศาสนาบาลีแปลว่าฌาน แปลว่าเทพทั้งหลายส่วนโตนี่หมายถึงเต๋าคือลัทธิเต๋าทางของจีนเขา แต่ไอ้ประตูนี้นะมันชื่ออะไร ประตูเนี่ยโทริอิประตูเนี่ยโทริอิสัญลักษณ์ของศาสนาชินโตได้แก่ประตูโทริอิคือประตูอันมีเสาสองเสามีไม้สองท่อนขวางอยู่ข้างบนเป็นเครื่องหมายแสดงถึง ถึงว่าบริเวณนี้เป็นศาลเจ้าของชินโต โทริอิสัญลักษณ์ของชินโต ประกอบด้วยสามอย่าง เราเรียกว่าชานชุโนชินกิ ประกอบด้วยสามอย่างคือกระจกดาบและรัตนมณี กระจกเป็นเครื่องหมายแห่งปัญญาดาบเป็นเครื่องหมายแห่งความกล้าหาญ รัตนมณี เป็นเครื่องหมายแห่งการบำเพ็ญประโยชน์ ทีนี้เรามาดูว่า ไม่มีคือ จริงๆแล้วเนี่ยศาสนาชินโตจะเรียกว่าพหุเทวนิยมหรือ polytheism คือคือไหว้เจ้าอ่ะคือไหว้บรรพบุรุษไหว้เจ้าไหว้เทวดาเจ้า ที่คนจีนเราคือไปเหล่าเอียมเหมือนกันเลยนะครับ นับถือเทพเจ้าหลายองค์ภูเขาเหมือนคนจีนอ่ะลำธารการเรียนบุคคลที่ได้รับการยกย่องรู้ว่าเป็นเทพเจ้าแล้วรวมทั้งพระจักรพรรดิและวีรบุรุษทั้งหลายด้วยนะแล้วใครคือศาสดาไม่มี แล้วกำเนิดศาสนาเนี่ย เกิดก่อนพุทธศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปีคือไม่มีใครรู้จริงว่าจริงๆศาสนาชินโตเนี่ยเกิดเมื่อไหร่คือค่าประมาณว่าประมาณ สามพัน ปีโดยประมาณเนี่ย ชนชาติญี่ปุ่นเนี่ยมีหลายเผ่าแล้วก็เคารพบูชาบรรพบุรุษ แต่เดิมไม่มีชื่อศาสนา พุทธศาสนาและขงจื้อได้แพร่ไปสู่ประเทศญี่ปุ่นจึงเรียกศาสนานี้ว่าชินโตคือพูดง่ายพูดง่ายที่ผมพูดทีแรกเอาระบบการนับถือต่างๆเนี่ยมาปนเปและสร้างเป็นรูปแบบรากฐานขึ้นมา เราเรียกว่าศาสนาชินโตเฉยๆศาสนาชินโตไม่มีศาสดาบูชาเทพเจ้าเทพเจ้าว่าเป็น polytheism ก็คือเทพเจ้าเยอะเหลือเกินมึงเจออะไรกูสงสัยก่อนกูก็เคารพไว้ก่อนมีบูชาคาถาอะไรเนี่ย เรา ศาสนาชินโตก็นี่เริ่มต้นเลยนะว่า เทพเจ้าของศาสนาชินโตเทพเจ้าผู้สร้าง สูงสุด คืออามะอามาเตระสุอิโมยะมิสุริยเทพีกับชิกิโยมิหรือจันทรเทพก็คือเหมือนคนจีน เทพเจ้าประจำสิ่งต่างๆในธรรมชาติที่มนุษย์ชื่นชอบและเกรงกลัวรวมทั้งวิญญาณที่มีอำนาจบันดาลในสิ่งต่างๆเรียกว่ากามิ มนุษย์ที่ทำความดีเมื่อสิ้นชีวิตแล้วถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ก็คือวิญญาณ การและการเข้าถึงเทพเจ้าสถานะสตรีนั้นเออชินโตสอนให้ผู้หญิงเคารพผู้ชาย แนวคิดเรื่องความตายชินโตไม่พูดถึงเรื่องโลกหน้าเชื่อว่าวิญญาณเป็นอมตะความตายเป็นเสมือนการเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวดวงวิญญาณและคอยปกป้องวงตระกูลของตน ผมว่าการจบแค่นี้นะส่วน เรื่องอื่นเรามาว่ากันทีหลังแต่นี่เรามาดูว่าท่านจะเห็นว่าศาสนาชินโตเนี่ย จริงๆแล้วไม่ไม่ไม่มี คือไม่มีไม่แทบจะไม่มีบันทึกที่มีบันทึกนี่เนี่ยเกิดขึ้นจากอะไรรู้ไหมจากคนรุ่นหลังเนี่ย ไปโมเมเอาว่าศาสนาชินโตคืออะไรแล้วเอามาสร้างรูปแบบศาสนาชินโตมาปนกับศาสนา พุทธซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมาถาม มีคนมาถามว่า ศาสนา เอ่อ เซนคืออะไรศาสนาเซน เดี๋ยวท่านผมผมอธิบายชินโตให้ฟังเป็นคร่าวๆนะแต่ว่าชินโตที่ผมเล่านี่เป็นชินโตที่ไม่มีใครรู้จริงนะต้องพูดกันก่อนนะเป็นชินโตที่ทุกคนจับมันมาและสร้างแบบรากฐานแบบแผนให้กับชินโตเองจริงๆไม่มีใครรู้จริงเพราะชินโตมีก่อนพุทธศาสนาอีกตอบไม่ได้นะครับ เรามาดูกำเนิดแห่งเซน เซนศาสนาเซนเซนคือเดี๋ยวท่านเห็นว่าเซนกับชินโตคืออันเดียวกัน เซนมาจากพุทธศาสนา มาจากพุทธศาสนาแต่นี่พุทธศาสนาเนี่ยของเราเนี่ยมีนิกายเลยมีมหายานกับหีนยาน หีนะ คือคำว่าหีแต่จิ๋มผู้หญิงเนี่ยหีนยานคือคำว่าหีนะเนี่ยแปลว่าเรียวยาวก็คือจิ๋มอ่ะ คือยานคืออะไรยานคือยานอวกาศ